ຂ້ອຍວ່າເອົາພ້ານະມາໃສ່ກ່ອນນະເຮີ້ຍ. ໃສ່ພໍ່ໃຫຍ່ທຽມເດ້. ລຸກຄ້ຳ ລຸກຄ້ຳ. ຂ້ອຍວ່າເອົາພ້າມາຕັດ ຕັດ ຕັດ ຕັດໄປເດີກ່ອນນະ. ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງຊີ້ນີ້ບໍ່ສະປອດນະ.
ຝາກເດ້
ເອົາໄວ້ຫັ້ນນະ ກູຊິລົງໄປຄືກັນ.
ລົງໄປ ລົງໄປ. ຄັບ ຄັບ.
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ຫາຂອງມາໃສ່ ຫາຂອງມາ. ຢູ່ໃນ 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 ເຮັດແບບນີ້ດີກວ່າ ຢ່າເວົ້າເລີກນະ ບໍ່ເລີກນະ. ໃນນັ້ນ ໃນ ນີ້ນະ.
ເອົາ
ຫາຂອງນະ ມາ ໂຕໃດຂອງໃສ່ຫັ້ນນະ.
ຂອງໂຕ ຂອງ ເອີຍ ຂອງປົກກະຕິ
ສຸດຍອດ.
ໂອ້ຍ ຢ່າຫຼຸດ.
ຄົນຫາກິນມັນໝານີ້ບໍ່ມັກເລີຍບໍ່?
ເອົາ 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 ມາ
ຫາກິນຄືຊ່ຳນີ້ບໍ່ເອົາ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ນອກນີ້
ໂອ້ຍ ປຽກເບິດເດີ.
ລຽງກັນຕົວທີ່ເອົາມາລຽງ ມາລຽງ ລຽງ.
ເອົາໂທລະສັບກູມາ ເພິ່ນໃຫ້ກູຖ່າຍຮູບ.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ດຽວ ໂອ້ ໃສ່ກະສອບໄປຕາຍແລ້ວເວີຍ.
เตะเขาดีๆเด้อ เหยียบเขาหางโตน้อย เหยียบเขาเลย เหยียบเขาตรงกลางนี่
น้ำเหนียว น้ำเหนียว
น้ำเหนียว
ปล่อยลง ปลา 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 ปลาเลย ปล่อย ปล่อยครับ ปลาตองหน่อย
ไป ไป ถือของ ถือของ ไป ถือของ
บ่มีหยังบ่
ไว้เลย
ด่าข้ออำนาจเมืองไหมอะ
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
โอ้ย เฮ้ย ปลาโยนใส่ใต้เด้อ
โอ้ย สิเฮ็ดให้รุดมือ
อ๋อ เหยียบมันอยู่นี่ คือแบบนี้เฮาหลายคนหลายอย่าง
นะ สะพานนี่นะ ทุกแห่งนี่นะ ไปนั่นเอง ไอ้ไฟยังบ่ถึงมา
ตัวลำไปลำหรอ
เอาเนี่ย
บักแม็ก ลงมานี่เบิ่ง โอ้ย หัวใหญ่อีก มึงหันเบายาว
โอ้ย บ่อนนี้มันเป็นอันนั้นหรอ เป็นหมอก ยังมองไล่อีก ยังมองไล่อีกเว้ย
ລົງມາເຕ້.
มึงจะพาลูก พาลูก
เสี่ยวอยาก
เจ้านี่แหละ
บ่มีดอก ของย่างแล้วนี่
เดี๋ยวมาเก็บแม่
โอ้ บรรยากาศ ลมเข้าใกล้ๆ ปื๊ด พุ่นเห็นคนดังพุ่น ง่วงหน่อยหนึ่ง ไปตำแจ่วไหม ไปตำแจ่วมา
แจ่วยัง
แจ่วปลาแดก เออ แจ่วปลาแดกเลย แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
แม่ผ่าก็แค่ให้เอาธงมาให้บาดเดียวเป็นคนเอาผ้าเอามาเบิด มือไว้ทางซ้าย
ลำเลียง ลำเลียงอุปโภค
เอ้า เสือ ดึงดูดความสนใจจะซื่อๆ